ผม 好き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 愛してる。好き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 。
โอเคครับก็กราบสวัสดี YouTube และผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map กราพีจรนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเงินในเกมวันละ500ล้านนะฮะเป็นวิธีที่บอกเลยว่าสบายๆสามารถ AFK ได้นะฮะอาจจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นวิธีแบบไหนนะฮะแต่ก่อนจะไปรับชมใครที่สนใจและรับฟาร์มแนะนำนะครับร้าน EditMeis ช็อปร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมบริการมากมายเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็มีก็คือร้าน Hope-Store ช็อปร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าวิธีไหนจะฟาร์มตังได้วันละ500ล้านนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็ขั้นตอนแรกเลยก็คือแบบว่าเราต้องสุ่มหาผลกุระก่อนนะฮะผลกุระนี่สำคัญในการฟาร์มเลยเพราะว่ามันเป็นผลที่ดีมากเลยนะฮะก็ให้เราทำการแบบว่ามาสุ่มผลที่ตรงนี้หรือว่าใครที่เลเวลน้อยๆเนี่ยไปขอผลปีศาจกุระมาให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าขอได้เนี่ยบอกเลยว่าสบายแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะฟาร์มเนี่ยก็ต้องมีเลเวลสัก200-300ก่อนนะครับถึงจะสามารถฟาร์มได้นะฮะเอาก็ขั้นตอนแรกให้หาผลกุระเลยครับเนี่ยทำการสุ่มผลกุระให้ได้นะครับ สุ่มไปเลยสุ่มจนกว่าจะได้นะฮะคุณผู้ชมนี่ กุระมันจะชื่อว่ากุระ fruit นะฮะก็สามารถแบบว่ากุระ fruity เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอแล้วก็สามารถกินได้เลยนะครับกดแดกได้เลยฮะโอเคพอเราได้มาแล้วนะฮะเราก็ไปที่เกาะนี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมจะบอกว่าหน้าตาเกาะเป็นแบบไหน นี่ซึ่งมันจะเป็นเกาะนู้นนะครับเกาะนู้นเลย สังเกตตรงนี้มันจะมีเกาะตรงน้ำตกใช่ไหมมันจะอยู่ข้างกันนะเดี๋ยวผมจะ สมมุติว่าอันนี้คือเกาะสุ่มผลปีศาจนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้คือท่าเรือนะฮะเราก็อัพค่าผลปีศาจไปด้วยนะแล้วก็ทำการซื้อเรือมานะฮะ พอเราซื้อเรือมาแล้วเนี่ยนะ ซื้อเรือมานะครับแล้วก็ หันเรือไปตรงนี้แล้วก็ขับเรือตรงไปที่เกาะนั้น ผมจะบอกทางไม่ละเอียดเท่าไหร่ให้คุณผู้ชมลองหาเกาะแบบนั้นดูฮะก็ลองเปิดภาพสวยดูก็อาจจะมองเห็นนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดินทางมุ่งหน้าตรงไปเลยฮะ นี่ฮะเกาะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอเคคือเกาะนั้นนะฟาร์มดีมากเลยคือแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยได้500ล้านเลยนะครับจากตอนแรกผมมีศูนย์ประมาณ0 บาทมั้ง แป๊บเดียว500ล้านนะครับแต่ไม่แป๊บเดียวหรอกใช้เวลาประมาณ1คืน1คืนนี่ก็น่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนี่น่าจะถึงอยู่นะแต่อาจจะไม่ถึงหรอกแต่เกือบถึง500ล้านนะ นี่พอมาแล้วนี่นะครับมันจะมีนูบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผลกุระนะครับมันก็จะมีท่าตัว E นะฮะให้เรากดตัว R ให้เรามายืนต้นไม้ต้นนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีมอนมายืนตรงนี้ใช่ไหมมันจะเดินมาหาเราเรากดตัว R ปุ๊บมันจะโดน1ตัวแล้วก็กดตัว F ตั้ง auto click เลยให้เป็นตัว R ตัว F นะฮะ เราจะฆ่าไอตัวรอบๆโดยการเปิดสึนามิแล้วก็ฆ่าไอตัวที่อยู่ใกล้ๆโดยการกดตัว R นี่ นะฮะแล้วเราก็เปิดฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยตรงนี้สามารถฟาร์มเวลแล้วก็ฟาร์มตังได้ด้วยฮะ นี่ฮะ มันน่าจะได้น้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มทั้งคืนทั้งวันเนี่ยบอกเลยว่า500ล้านนี่ได้แน่นอน นะเป็นวิธีที่สามารถ AFK ได้แล้วก็สบายมากเลยนะฮะเดี๋ยวรอ cooldown ก่อน cooldown สึนามิอาจจะนานนะ แต่อาจจะนานแหละแต่พอเปิดมานี่คุ้มเลยฮะฆ่าได้ทุกตัวเลยฮะ นี่ก็คือวิธีฟาร์มนะครับ สบายสบายเลยไหมคุณผู้ชม นี่ฮะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะตรงนี้ก็เป็นวิธีที่ดีสุดแล้วสำหรับผมนะผมคิดว่า ไม่มีวิธีไหนดีสุดเท่าวิธีนี้แล้วใครที่มีวิธีดีๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้น้องๆก็คนไหนที่อยากหาข้อมูลดีๆเพิ่มก็สามารถดูในใต้คอมเมนต์ได้นะเผื่อน้องๆเขาแบบแนะนำกันมานะแต่ส่วนใหญ่อะเขาแนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้กันนะครับแล้วก็ไปตีบอสนะเดี๋ยว on ครบ1ชั่วโมงเดี๋ยวจะบอกว่าบอสตัวไหนเกิดบ้างนะฮะคุณผู้ชมอ่ะวิธีต่อไปนะก็คือตีบอสทุกตัวในเกาะนะครับทุกตัวใน map นี่แหละแต่ผมจะบอกว่าตัวไหนเกิดกี่นาทีนะแต่เอาง่ายๆคือให้คุณผู้ชมครับรอสัก1ชั่วโมงแล้วค่อยออกตามล่าบอสนะแต่ว่าก็ดูหน่อยนะว่า30นาทีเนี่ยไอเกาะตรงนั้นน่ะมันจะมีเป็ดเกิดมาหรือเปล่าถ้ามีก็ไปตีทันทีเพราะว่าตัวนั้นมันได้ตังค์50ล้าน นะ โอกาสเกิดประมาณ70หรือ 50% ไม่รู้นะฮะรู้สึกว่าจะเกิด 75% แต่ผมไม่มั่นใจว่าเกิด 50% หรือเปล่า เราก็คอยสังเกตเลยว่ามันมีเป็ดเกิดมาใหม่ถ้าเกิดมาเราก็ไปตีได้เลยโดยการใช้ผลกุละแต่เลเวลเราก็ต้องเยอะหรือไม่ก็หาเพื่อนไปลุมไม่งั้นไม่ไหวนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ on ครบ1ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีบอสตัวไหนบ้างที่ให้ตังค์เยอะ เอาละครับก็บอสตัวแรกก็คือบอสเซนนะครับมันจะเกิดอยู่ที่เกาะหิมะนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะหิมะใหญ่แล้วก็อันนี้คือเกาะหิมะเล็กนะครับมันจะอยู่ประมาณแถว สังเกตดีๆว่าจะเป็นเกาะหิมะนะก็ให้เรามาที่นี่แล้วก็แนะนำนะเวลาตีบอสอะไรให้ใช้ผลแสงนะเพราะว่าผลแสงเนี่ยมันมีท่าตัว T หรือตัว Y ไม่รู้อ่ะมันสเปมได้ครับคุณผู้ชม นี่บอสเซนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันมันจะโจมตีเราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีผลแสงนะอันนี้ฮะ ถ้าคุณผู้ชมมีผลแสงนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราออกเกาะก่อนนะ บอสมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม โอเคบอสมันจะอยู่ตรงกลางเราก็มาที่บริเวณตรงนี้ บอสมันจะตีไม่ถึงแล้วแล้วเราก็กดตัว T ฮะแล้วก็ตามด้วย ชี้ไปที่บอสนะครับนี่ชี้ไปที่บอสเลย ตัวนี้นะครับ มันก็จะโดนเลยฮะนี่ฮะแล้วก็ cooldown โคตรเร็วแต่มันกิน mana เยอะนะครับก็ต้องนั่งรอ mana ก่อนเดี๋ยวดูกันว่ามันจะ drop เลือดเท่าไหร่มันจะโดนตีเข้าไหม โดนตีเข้านะแต่อาจใช้เวลานานหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าความปลอดภัยเนี่ยผมว่ายิงระยะไกลดีกว่า ถ้ามาใกล้ๆมันเนี่ยดูดิมันจะโจมตีใส่เรา แล้วมันก็จะเดินหนีเราเพราะบอสมันฉลาดนะ คือเราไปใกล้มันเนี่ยมันจะ warp ไปที่อื่น พอเราจะโจมตีใช่ไหมบางทีมันก็จะวับแล้วมันก็จะหนีเราแบบฉลาดมากแล้วมันก็จะมี skill คอยกวนเราแนะนำให้ใช้ผลแสงท่าตัวทีฮะนี่ท่านี้เลย รับรองว่าโดนแน่นอน จากระยะไกลนะครับอ่ะ ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ drop อันนี้ขอมั่วหน่อยนะน่าจะ drop ประมาณสักประมาณแบบ 40-30 ล้านไปส่วนเวลามันเกิดมันจะเกิดทุก 25 นาทีนะครับแล้วก็มันจะ drop ผลเซนด้วยแต่ว่าแนะนำให้ใช้ผลแสงตีดีกว่า โอเคเกาะต่อไปฮะก็คือเกาะบอสโยรุไอตัวนี้มันจะเกิดทุก 30 นาทีนะครับแต่ผมหาก่อน มันจะเป็นแบบเกาะลานประลองอะนะครับนะนี่ซึ่งมันจะอยู่อันนี้ให้คุณผู้ชมหาเองแล้วกันนะมันจะเป็นเกาะลานประลองตรงนี้นะฮะ มันจะเกิดทุกประมาณ30 นาทีมั้งนะ แล้วมันก็จะเป็นบอสที่ยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับนี่ฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะโจมตีเราถ้าเราไปใกล้มันถ้าเกิดว่าเราใช้ผลแสงใช่ไหมตามที่ผมใช้เมื่อกี้นี้ มันโดนแน่นอนครับเนี่ยกดท่าผลแสงเนี่ยนะนี่แล้วก็โจมตีไป แนะนำให้เอาเรือมาด้วยนะเอาเรือมาด้วยจะได้มีที่ยืนนะครับเวลาที่พลังของเราหมดนี่ฮะแล้วก็โจมตีแบบนี้ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ drop ตังประมาณ10 ล้านอันนี้ขอมั่วหน่อยนะฮะนี่ตายแล้ว ว้า เร็วมากนะฮะเกิดทุก30 นาทีนะครับเกาะอีกตัวนึงนะก็คือบอสไอตัวนี้นะครับเกาะนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอเฝ้าก่อนว่ามันเกิดกี่นาทีนะครับอันนี้ผมจับเวลาไว้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดกี่นาทีนะแล้วก็วิธีที่สามารถตีมันได้เดี๋ยวผมจะลองหาดูนะฮะ โอเคครับก็บอสเซนนะบอสเซนที่อยู่เกาะนี้มันไม่ drop ตังค์นะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องมาตีก็ได้นะฮะเกาะนี้รู้สึกว่ามันจะ drop ดาบคาร่าเฉยๆแล้วก็อาจจะ drop level ให้เรานะครับแต่ว่าผมลองตีแล้วไม่ drop ตังค์เลยนะ แนะนำให้ไปตีบอสเซนบอสโยรุนะฮะแล้วก็อีกเกาะหนึ่งนะฮะก็คือเกาะท้องฟ้าเนี่ยนะฮะสมมติว่าเราเข้าเกมมาใหม่ๆเนี่ยไอตัวนี้มันจะเกิดครับทุกประมาณ มันจะเกิดตอนเข้าเกมมานะ3 นาทีมันจะเกิดมั้งไม่ก็5 นาทีนะครับก็คือมอนที่อยู่เกาะท้องฟ้านะครับไอตัวนี้ก็น่าจะให้ประมาณสักประมาณ5-10 ล้านนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แถมยังมีลูกกระจอกด้วยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตีมันนะครับ โอเคแต่ว่าพลัง cooldown มันก็อาจจะนานหน่อยนี่เดี๋ยวผมจะลองใช้มีดฟันดู นี่ฮะก็ใช้ดาบตีก็ได้มันก็ตีเราไม่แรงนะแต่ว่าเราก็ต้องมีเลือดเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะฮะถึงจะสามารถทนมันได้ รู้สึกว่าตัวนี้จะ drop แค่ไม่กี่ล้านนะครับน่าจะน้อยน้อยมากอาจจะไม่ drop เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะรอมันตีตัวต่อไปใช่ไหมอาจจะนานต้องออกเกมเข้าใหม่เพื่อตีมันนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมาแนะนำให้ออกเกมเข้าใหม่หรอกมันช้ารอบอสตัวอื่นมันจะยังไงล่ะ มันช้าผมว่าไปฟาร์มแบบแรกอ่ะดีสุดใช้ผลกุหลาบฟาร์มมาดีครับนะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือบอสเป็ด ซึ่งบอสเป็ดจะเกิดก่อนนี้นะครับ โอกาสเกิดของมันเนี่ย 50-50 นะฮะก็ 50% ในการเกิดแต่ว่าบางทีมันก็จะไม่เกิดแล้วก็มันจะเกิดทุก30นาทีนะครับ30หรือ60นาทีไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ น่าจะ30นาทีแหละแต่อาจจะ60นาทีก็ได้นะครับ นะก็ซึ่งบอสเป็ดเนี่ยวิธีสู้กับมันก็คือหาคนมาลุมหรือไม่ก็ใช้ผลแสงสแปมทนไปเรื่อยๆ ถ้าน้องๆทนไหวก็ทนไปฮะแต่ถ้าทนไม่ไหวก็แนะนำให้หาเพื่อนมาช่วยฮะแต่ผมคิดว่านะ ตีบอสเป็ดได้ประมาณ50ล้านใช่ไหมแต่ว่าผมคิดว่านะผมว่าผมใช้กุระเนี่ยฟาร์มตรงนี้ดีกว่า เนี่ยใช้ผลกุระฟาร์มตรงเนี้ยจบเลย นะ คือตรงนี้ดีสุดนะใช้ผลกุระเปิดกุระแล้วก็สแปมท่าตัว R ยืนต้นไม้นี้นะแล้วก็สแปมท่าตัว R แล้วก็เปิดกุระสึนามิ วันเดียวได้ตังค์500ล้านแน่นอนนะโอเคก็ผมว่าแนะนำให้ฟาร์มตรงนี้ดีกว่าไปตีพวกบอสอะไรมันก็ถึกใช่ไหมล่ะมันอาจจะเสียเวลาตรงนี้ก็ได้เลเวลด้วยนะครับก็แนะนำให้ฟาร์มตรงนี้แหละดีแล้วนะครับเอาละครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยก็ถ้าเกิดว่าชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยฝากกดไลค์ให้โรนัลโด R9 หน่อย <laughs> นะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลากันไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า